เขาบอกว่าช่วยลดฝ้าหน้าใสขึ้นจริงใน เจ็ด วันถ้าใช้ต่อเนื่อง
ทาแล้วผิวจะดูขาวใสขึ้นเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นสูตร whitening นะคะ ใช้ต่อเนื่องทุกวันก็คือผิวจะขาวขึ้นจริง เจ้า เค เอ ตัวนี้เลยเขาเป็นครีมกันแดดในตำนานเลยก็ว่าได้นะ จริงๆเขามีสองสีนะคะ ก็คือครีมสีขาวแล้วก็ครีมสีพาสเทล มิวใช้ทุกวันเลยไม่ว่าวันนั้นจะแต่งหน้าหรือว่าไม่แต่งหน้าก็ตามค่ะ เนื้อครีมเขาบางเบาไม่เหนอะผิวเป็นสูตร oil free ปราศจากความมัน ทาแล้วผิวเราจะขาวขึ้นมาอีกหนึ่ง step เลยค่ะ ช่วยป้องกันผิวจากแสงแดด แสงสีฟ้าและมลภาวะต่างๆได้ ทาแล้วผิวจะดูขาวใสขึ้นเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นสูตร whitening นะคะ ใช้ต่อเนื่องทุกวันก็คือผิวจะขาวขึ้นจริง ตามสโลแกนผิวกระจ่างใสขึ้นใน เจ็ด วันเลย แล้วยังมีวิตามิน บี สาม นะคะ ที่ช่วยทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสเรียบเนียน และวิตามิน อี ที่ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้นด้วย ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่ทำให้เกิดอาการแพ้ ทากันแดดเสร็จก็สามารถแต่งหน้าทับได้เลย แล้วเจ้ากันแดดตัวนี้นะคะเขายังมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Polysilk จากญี่ปุ่นนะคะ ที่ทำให้ผิวเนี่ยเรียบเนียน ช่วยสะท้อนกระจายแสงได้ทุกทิศทาง ให้ผิวเนี่ยดูสวยเนียนขึ้นกลางแดด เครื่องสำอางก็ติดทนนานนะคะ แดดแรงแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวผิวเสียค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะเขากันแดดได้ถึง เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเลย ใช้ดีมากๆ อย่าลืมนะคะ อยากผิวสวยต้องทากันแดดทุกวันค่ะ ลองหามาใช้กันดูนะ